สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการดาราเดลี่บันเทิง
สวัสดีครับ
WeekEnd
เย้ นะ
นะ <laughs> นะมองหน้ากันแล้วกันนะ
ไม่เรามองว่าทำไมเวลามันเดินเร็วจังเลยเผลอแป๊บเดียวก็คือเขาเรียกว่าเป็นวันสุดท้ายที่ทุกคนได้หยุดกัน
เออ
เพราะบางคนล่ะ
อื ม
วันที่ สิบหก เขามาทำงานใช่ไหมบางคนก็ลายาวเลย
เออ เออ สิบหกสิบเจ็ด
นะ
สิบแปด
ใช่
เนาะ ก็หลายๆคนก็ได้หยุดยาว พรุ่งนี้ก็คือต้องทำงานกันแล้วนะคะ แต่พวกเรานะจ๊ะไม่หยุดเลยสักวัน
อืม
เออ
แต่ถ้าสมมติว่าใครกำลังเดินทางกลับมา หรือว่ากำลังอยู่บนรถช่องทางการรับชมยังเหมือนเดิมนะครับ ทาง Facebook daily dot com ทางช่อง YouTube daily Official ครับ นี่เลยคร
เอัอ
บ
เอาจริงๆ อยากให้ซิดลองแบบว่าชี้ข้างบนบ้างอะ จะขึ้นข้างบนให้เราปะ
นี่เหรอ นี่เหรอ นี่เลยครับ นี่เหรอ ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องนี่ เอ
อ่าเอาล่ะคุณผู้ชมค่ะ
อ
วันนี้นะคะ เราก็มีสกู๊ปพิเศษนะคะของสาวๆ วงเดบบี้ค่ะ ที่มาพร้อมกับซิงเกิลแรกที่มีชื่อว่าสับสน เออ เรื่องราวจะเป็นยังไง เอ๊ะ เพลงนี้จะสับสนมากน้อยแค่ไหน ต้องไปติดตามชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราเบบี้ค่ะแบมแบมค่ะ
เบบี้ค่ะ เบลค่ะ
เอาจริงๆก็คือคุณพ่อเราเนี่ยค่อนข้างเขาเขาคิดไว้อยู่แล้วว่าเขาอยากให้เราสองคนซึ่งเราเป็นพี่น้องกันเนาะทำเพลงด้วยกันก็จนมาถึงในช่วงของโควิดปีที่แล้วก็ทำให้เราได้เริ่มมาทำโปรเจกต์นี้จริงจังค่ะเพราะว่าเหมือนทุกคนมีเวลาว่างกลับมารวมกันเนาะเพราะคุณพ่อก็ก่อนหน้านี้ก็งานยุ่งมากๆพวกเราสองคนก็เรียนหนังสือหนักค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็อย่างพวกเราก็มีแบบ passion ในด้านดนตรีกันอยู่แล้วค่ะ ก็คืออย่างหนูก็จะมีผ่านผลงานคอนเสิร์ตต่างๆ ไปเป็นคอรัสค่ะ อย่างคอนเสิร์ต หกสองสิบสาม พี่เจเจตริน คริสติน่าอากีล่าค่ะอ่าพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตด้วยค่ะ
ค่ะส่วนแบมก็เคยทำผลงาน cover มาก่อนค่ะถ้าเป็นด้านร้องเพลงนะคะแล้วก็เราสองคนเนี่ยก็จะชอบร้องเพลงด้วยกันมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะคุณพ่อก็เลยจัดให้เลยค่ะโปรเจกต์ Baby เพลงสับสนเพลงแรกเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เพลงนี้นะคะก็เป็นเพลง T-pop ที่ค่อนข้างสดใสเนาะจริงๆเนื้อเพลงเขียนมาจากตัวพวกเราสองคนเลยค่ะคือก่อนที่จะมาเป็นเพลงนี้พวกเราก็ได้วิดีโอคอลคุยกับพี่เอฟูค่ะว่าอ่ะพวกเราเนี่ยมีความเป็นเป็นคนยังไงมีนิสัยยังไงมีมุมมองกับความรักหรือว่าการใช้ชีวิตยังไงค่ะก็ได้เนื้อเพลงมาตรงกับความเป็นเราสองคนเนาะอย่างท่อนแรกแบบอ่ะสมาธิสตินะก็จะเป็นแบบของพี่แบมเนาะที่แบบเป็นยังไงคะ
<laughs> ก็จะเป็นคนที่แบบ เอื่อยๆบางทีก็ขี้ลืมไม่ค่อยมีสติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เหมือนจับจุดได้เพราะว่าบางทีเราคุยกับเขาเราก็แบบเอออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเอาไปเขียนมาเลยสมาธิสตินะ <laughs> ส่วนในเรื่องของ part rap เนาะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจดจำรายละเอียดอะไรต่างๆซึ่งก็จะเป็นการแชร์มุมมองความรักจากฝั่งเบล
ใช่ค่ะ
เราค่อนข้างซ้อมกันมาเยอะค่ะก็จะไม่ค่อยมีที่เรื่องที่จำไม่ได้เนาะแต่ก็จะมีแบบช่วยกันดูว่าแบบตรงนี้โอเคหรือเปล่าคุณพ่อก็จะช่วยแนะนำด้วยในฐานะที่เป็นโปรดิวเซอร์รวมถึงเบลเนี่ยก็จะมีประสบการณ์ทางด้านการเป็นคอรัสมาเนาะก็เขาก็จะมีความแม่นยำเรื่องลายประสานอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเขาก็จะช่วยฟังว่าแบบเอ้ยพี่แบมเติมตรงนี้นิดนึงหรือว่าเราลองเติมตรงนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ นำเสนอ ค่ะ ใช่ค่ะช่วย add ไปแบบท้ายเพลงอะไรอย่างงี้ให้แบบมีความน่าสนใจ่มากขึ้นแล้วก็มีความเป็นเราสองคนเนาะ
ใช ค่ะก็สบายๆเนาะเพราะว่าเราทำงานกับครอบครัวด้วยค่ะแต่ว่ามันก็ยังเป็นมาตรฐานปกตินะคะแค่แบบเออเราทำงานด้วยกันอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเหมือน ใช่เหมือนอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก
แบมเบลอย่างเงี้ยก็สบายใจเพราะว่าแบบเราไม่ต้องปรับจูนอะไรเนาะ
ใช่ค่ะ ก็สนุกมากค่ะ ตอนนั้นถ่ายกันตั้งแต่แบบเราตื่นกันหกโมงเช้าค่ะ เริ่มถ่ายแปดโมงเนาะถึงตีสอ่งค่ะ
ใช
ก็จริงๆสนุกมากเลยค่ะ ถึงแม้จะเหนื่อยเนาะแต่พอเราได้ไปดูหน้ามอนิเตอร์และเห็นภาพรวมอย่างเงี้ยก็คือแบบมีความสุขมากเลยค่ะ
ใช่แต่ตอนนั้นแบบเวลาผ่านไปไวมากเนาะ
เราก็เล่นด้วย
ใช่เราเล่นเองด้วยค่ะเราสองคนเนาะ
ใช่ค่ะ แอบปลื้มคนคนหนึ่ง
ใช่แอบปลื้มคนคนหนึ่งที่เขาจะสมัครประธานนักเรียนค่ะเราสองคนเนี่ยก็จะทำทุกวิถีทางเลยแปะป้ายประกาศบอกต่ออะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เขาชนะ
ใช่ ใช่ค่ะก็
ใช่ก็จะเป็นเรื่องราวประมาณนี้เนาะ
พระเอก เอ็ม วี ของเรานะคะ ก็สุดพิเศษเลยค่ะ ได้พี่นิวนะคะทิติภูมิค่ะ จี เอ็ม เอ็ม ที วี เนาะมาร่วมแสดงกับพวก่เราค่ะ
ใช
ก็พี่นิวน่ารักมากเลยค่ะทำงานกับพี่นิวก็คือสบายๆแบบพี่นิวแบบขออะไรก็คือแบบได้ครับได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะ
ก็จริงๆผลตอบรับกระแสดีเนาะหมายถึงว่าในมุมมองของคนรู้จักคนใกล้ตัวหรือว่าในมุมของแฟนคลับพี่นิวเองค่ะ
อ่าส่วน
จริงๆได้รับผลเหมือนเขาชื่นชมในผลงานของเราเนาะว่าแบบน่ารักอะไรอย่างนี้
ส่วน ใช่คนใกล้ตัวก็จะแบบคุยเพลงน่ารักมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบชอบท่าเต้นอยากเต้นตามอะไรอย่างนี้จะมี
ใช่
challenge ไหมจะมีเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามีแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่นานเกินรอค่ะ
วันแรกแฟนคลับพี่นิวก็น่ารักมากถล่มค่ะ แฮชแท็กใน Twitter นะคะ เป็นแบบสับสน BABEYxNewwiee ค่ะ ก็ประทับใจแล้วก็ปลื้มใจแทนพี่นิวมากเลยค่ะ แล้วก็มีหลายๆคนเนาะก็แบบมาเขียนในคอมเมนต์ว่าแบบเมื่อไรเพลงจะลงสตรีมมิ่งนะคะ ก็วันนี้ค่ะทางอ่า Spotify นะคะ JOOX แล้วก็ Apple Music ค่ะ ก็จะมีให้ฟังกันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ Babe'y ก็เป็นโปรเจกต์พิเศษนะคะ ที่ทาง MusicXent ตั้งใจทำขึ้นมาก ๆ เลยค่ะ เพื่อสนับสนุนให้เพลงไทย แล้วก็สนับสนุน Young Generation ก้าวไปข้างหน้าขับเคลื่อนวงการเพลงไทยนะคะ ก็พวกเราสองคน Babe'y เนาะก็เป็นตัวแทนของวัยรุ่นที่มีความสดใส แล้วก็อยากจะส่งต่อพลังบวก ความความสุขที่มีรอบตัวให้กับผู้ชมทุกๆ คนค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นยังไงก็ฝากเพลงสับสนของพวกเรา Babe'y นะคะ B A B E apostrophe Y นะคะ ทางช่อง YouTube Channel MusicXent Entertainment ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
แล้วก็ยังสามารถติดตามพวกเราทางช่องทางอื่นๆ ทั้ง Facebook TikTok Twitter รวมถึง Instagram ที่ MusicXent Entertainment เลยนะคะ
ค่ะ
สงกรานต์ปีนี้ถึงจะเป็นสงกรานต์แห้งนะคะ แต่ก็อยากให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ แล้วก็อย่าลืมเปิดเพลงสับสนของพวกเรา Babe'y กันด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะ เมาไม่ขับเว้นระยะห่างและก็อย่าสาดน้ำกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมมาสับสนไปพร้อมๆกับพวกเราและฟังเพลงของพวกเรา Babe'y เพลงสับสนค่ะ แล้วเจอกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ลืมยิ่งลืมเท่าไรหัวใจยิ่งคิดถึงหน้าเธอ ลืมยิ่งลืมยิ่งเจอมันเธอนั้นมีอยู่หลายคน ลืมยิ่งลืมยิ่งจำเหมือนเกิดภาพซ้ำวนวนสับสน นี่คือผลจากความรักหรือเปล่า
เอาจริงๆนะก็ต้องยอมรับนะจ๊ะว่านอกจากสวยแล้วอะเสียงยังเพราะอีกด้วย ที่สำคัญใน เอ็ม วี คุณผู้ชมเห็นหรือเปล่าคะ มีหนุ่มนิวมาเป็นพระเอก
อ
เอ็ม
ืมนะเรียกว่าทุกอย่างลงตัวมากๆสิบ
วี โอ้
สิบ สิบไม่หักเลยครับ
เออ
ตอนนี้ยอดวิวทะลุแสนแล้วครับท่าน ต่อจากนี้เชื่อว่านะครับใครที่ไปดูนะครับต้องติดใจอย่างแน่นอน
อืม
มีสิทธิ์นะครับทะลุล้านได้อย่างแน่นอนครับ
Okay.
เออ ก็เรียกว่าแบบปังปุริเย่
ใช
เอ่อ คนร้องก็คือสวย
อ่ะ
พระเอก เอ็ม วี ก็คือหล่อโอ้ฉะนั้นนะ
ทุกอย่างลงตัว
ไปช่วยกันปั๊มยอดวิวกัน เอ
เออเพื่อเป็นกำลังใจกับน้องๆด้วยนะอ่าวันนี้นะครับรายการดารี่บันเทิง
อ จ้า
WeekEnd นะครับก็เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะครับ
ตอนสุดท้ายเลยเหรอ เราจะปิดรายการนี้เราจะไม่ทำอีกแล้วเหรอซิ
แล้ว
ยังไง เรา
ไม่เพราะว่าเราจะบอกว่าไม่ใช่ตอนสุดท้าย
เออ
ใกล้เวลาจะหมดแล้วเอ
เออเอาคุณผู้ชมคือเกือบจบไม่ลงเลยนะ
อนะ ช่องทางการรับชมยังเหมือนเดิมนะครับทาง Facebook daily dot com ทาง YouTube ดูย้อนหลังกันได้นะครับ daradailyofficial นะครับนี่เลยครับอ่ะข้างบนได้ไหมข้างบนไม่ได้นี่เลยครับอ่าแต่ว่านอกจากข่าวสารที่เราดูใช่ไหมไปกดติดตามใน Facebook ใน ไอ จี ด้วยนะ
อื
ข่าวเยอะแยะมากเลยนะครับอัปเดตตลอด
ม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
เออ
เออ
ทีมงานทำงานอย่างหนักหน่วง
นะ ใช
อ่่า โอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วกลับมาเจอกับพวกเราสองคนได้ใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้ทำงานกันแล้วเนาะ
ลาต่อได้ไหม
เออ ไม่ได้
อ่า
เออแต่วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ